ด่วนคลังประกาศแล้วคนอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้รับเป็นเงินสดหรือเงินแบบไหนส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคลังประกาศรายชื่อคนได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เดือนธันวาคมนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารเงินดิจิทัลกันต่อนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับหลังจากวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็ต่างก็ลุ้นกันนะครับว่ารัฐบาลจะแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มไหนกันบ้างนะครับและหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจนะครับที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธาน ก็ได้ข้อสรุปออกมาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งหลังจากประชุมเสร็จแล้วคลังได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับโดยการแจกเงินสดเฟสสองนี้จะแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็นะครับคุณสมบัติตรงตามที่รัฐบาลกำหนดโดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่ารัฐบาลจะแจกเงินคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแค่นั้นหรือเปล่านะครับแล้วคนอายุที่ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีและคนที่ยังไม่ได้เงินหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนรัฐบาลจะแจกเงินแบบไหนนะครับซึ่งเรื่องนี้เองล่าสุดนะครับคลังได้ออกมาชี้แจงแบบชัดๆแล้วนะครับว่าคนที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีคนที่ยังไม่ได้เงินคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะแจกเงินให้แบบไหนจะได้เมื่อไหร่กันนะครับ ส่วนข่าวดีของผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับคลังได้แจ้งนะครับว่าเดือนธันวาคมนี้จะประกาศรายชื่อของผู้ได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็จะมีการเปิดให้อุทธรณ์อีกด้วยนะครับแต่ว่านะครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินนะครับจะต้องมีคุณสมบัติ เจ็ด ข้อตรงตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับจะต้องรับทราบข้อมูลนี้ไว้จะได้ไม่พลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับว่าเงื่อนไข เจ็ด ข้อมีอะไรบ้างเงินจะโอนให้วันไหนช่องทางโอนเงินต้องทำอย่างไรส่วนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุจะได้เงินแบบไหนกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลังประกาศข่าวดีนะครับข้อแล้วแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลเฟสสองแจกเงินสดเต็ม หนึ่งหมื่น ก้อนเดียวโอนเข้าบัญชีแต่ต้องเช็คเงื่อนไขเจ็ดข้อนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทส่วนกลุ่มอื่นคาดว่าจะได้ใช้เงินเมษายนปี สองห้าหกแปด นะครับ คลังก็ตอบแล้วชัดๆนะครับเงินดิจิทัลเฟสสามคนอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีและคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะได้รับเงินแบบไหนเงินสดหรือไม่นะครับ ก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เผยนะครับหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าเจ็ด ที่ผ่านมาก็มีมติเห็นชอบ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรวมประมาณ สี่ ล้านคนนะครับใช้งบประมาณกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ โดยเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปใครได้บ้างนะครับโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยนะครับว่าสำหรับการประกาศผลในการลงทะเบียนกลุ่มนี้หลังจากการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งจะตั้งเป้านะครับให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมสองห้าเจ็ดนี้นะครับก็คือหมายความว่าจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านเงื่อนไขรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเดือนธันวาคมนี้นี่เองนะครับ โดยผู้ที่มีสิทธิ์นะครับต้องผ่านการลงทะเบียนในระบบตรวจสอบสิทธิ์และก็ต้องทำการพิสูจน์ตัวตนในระบบ เค วาย ซี นะครับหรือการสแกนใบหน้านั่นเองแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินในเฟสแรกอีกด้วยนะครับ นายจุลพันธ์กล่าวนะครับว่ายืนยันว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสองต้องเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้วแล้วก็ผ่านการตรวจสอบแล้วเท่านั้นและต้องไม่เป็นกลุ่มคนที่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสแรกเมื่อระบบตรวจสอบคุณสมบัติลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรัฐบาลจะเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อและหากเห็นว่าข้อมูลผิดพลาดไม่ถูกต้องก็สามารถยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ได้นั่นเองนะครับก็หมายความว่าหากตรวจสอบแล้วนะครับเรามีสิทธิ์แต่ระบบผิดพลาดเราก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นั่นเองนะครับส่วนหากผ่านแล้วจะได้เงินวันไหนนะครับทางคลังได้แจ้งนะครับว่าได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่เกินช่วงตรุษจีนปีสองห้าหกแปดนะครับซึ่งในวันตรุษจีนปีหกแปดก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้า มกราคมสองห้าหกแปดนะครับก็น่าจะได้ในช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับซึ่งคลังได้แจ้งนะครับว่าในช่วงนั้นเองนะครับทางคลังก็สามารถเติมเงินเข้าระบบให้กับผู้สูงอายุที่เกินหกสิบปีได้โดยเป็นผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเปราะบางเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุจะได้ทุกคนแต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้วเท่านั้นแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ครบถ้วนและไม่ใช่กลุ่มคนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสแรกไปแล้วนะครับอันนี้คลังแจ้งนะครับและคำถามที่สำคัญนะครับแล้วกลุ่มอื่นล่ะครับอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไปแล้วนะครับจะได้รับเงินช่วงไหนในเฟสสาม ทางคลังได้แจ้งนะครับว่าสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามจะใช้วงเงินที่เหลืออีก หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทคาดว่าจะเริ่มช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนสองห้าหกแปดหลังจากนั้นจะทดสอบระบบดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในระบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นจะไม่มีการแจกเป็นเงินสดส่วนการลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในระหว่างการพิจารณาและจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับข้อความตรงนี้นะครับหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้า ปีและคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับจะได้รับเป็นเงินดิจิทัลเท่านั้นนะครับจะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนเฟสหนึ่งและเฟสสองนะครับแต่ว่าต้องรอดูนะครับว่าถึงเวลานั้นรัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอย่างไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับและสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จแล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับทางรัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนายจุลพันธ์กล่าวนะครับว่าเรื่องนี้กำลังพิจารณาหากทำทันก็อาจจะเปิดโอกาสให้มีการรับเงินสดได้ หากไม่ทันอาจจะให้ไปรวมอยู่ในกลุ่มของการใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปขอให้อดใจรอแต่ยืนยันว่าทุกคนที่ลงทะเบียนนะครับจะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นการยืนยันจากคลังนะครับว่า เงินดิจิทัลเฟสสามนะครับสำหรับคนที่อายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีและกลุ่มอื่นๆและคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ทันในเฟสสามนี้จะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับจะได้รับเป็นเงินดิจิทัลแทนนะครับแต่ว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขบ้างนะครับเพื่อให้รับเงินสดได้แต่ว่าก็ยังไม่พิจารณาไม่แล้วเสร็จนะครับซึ่งสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้นะครับก็ต้องติดตามข่าวสารจากทางรัฐบาลกันต่อไปนะครับและสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสสองที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับจะต้องเช็คเงื่อนไขคุณสมบัติเจ็ดข้อนี้นะครับหากผ่านจะได้รับเงินแน่นอนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องมีคุณสมบัติเจ็ดข้อดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับข้อที่สองนะครับคนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้วเท่านั้นใครไม่ได้ลงนะครับยังไม่ได้รับเงินในเฟสสองนะครับ ข้อที่สามนะครับคนที่ได้รับเงินในเฟสแรกไปแล้วจะไม่ได้รับเงินในเฟสสองนะครับก็หมายความว่าได้รับเพียงครั้งเดียวข้อที่สี่นะครับต้องมีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทในปีภาษีสองห้าหกนะครับใครไม่ยื่นภาษีก็ไม่เป็นไรนะครับข้อที่ห้านะครับต้องไม่มีเงินฝากทุกบัญชีนะครับเงินสดรวมกัน ห้าแสน บาทไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นวันสุดท้ายนะครับ ข้อที่หกนะครับต้องไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับต้องไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐแล้วก็จะต้องไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐบาลนั่นเองนะครับซึ่งหากรัฐบาลนะครับตรวจสอบแล้วคุณสมบัติครบถ้วนนะครับตรงตามนี้ก็จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนแต่ว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยถึงจะได้รับเงินนะครับแล้วก็หากท่านใดนะครับ ได้รับสิทธิ์คลังก็จะประกาศรายชื่อนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์ในเดือนธันวาคมนี้เงินก็จะได้ไม่เกินตรุษจีนปีหน้านะครับก็คือเดือนมกราคมสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ